รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ผ้าเบรกเบนดิก เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New MG ES Comfortable สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนนะคะ เช่นเคยเลยค่ะในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกคืนวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ค่ะ แล้วก็ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็คือช่วง Tech Time นั่นเองค่ะ วันนี้จะเอาเรื่องราวอะไรมาฝากบ้างนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
หลังปล่อยข้อมูลเบื้องต้นของรถ crossover SUV ขนาด Subcompact Kona Generation ที่ 2 เวอร์ชัน ICE และก็ Hybrid ในช่วงต้นปี 2023 ที่ผ่านมา วันนี้ก็ถึงคิวของเวอร์ชันไฟฟ้าล้วนของ Hyundai Kona Electric ซึ่งคันจริงนะคะก็ใกล้ที่จะเริ่มทำตลาดโลกในอนาคตอันใกล้ แม้ว่าจะเห็นกันเป็นรุ่นสุดท้ายใน line-up แต่ว่าตามก่อนหน้านั้นนะคะ Hyundai ได้ระบุว่า งานออกแบบรถรุ่นนี้เริ่มต้นด้วยการออกแบบ Kona Electric ก่อนเป็นรุ่นแรก จากนั้นจึงค่อยปรับรูปแบบมาเป็นรุ่น ICE แล้วก็ Hybrid ซึ่งขั้นตอนที่ดูเหมือนจะย้อนกลับนี้ทำให้พวกเขานั้นสามารถออกแบบรถโดยยึดเอาเทคโนโลยีเป็นศูนย์กลางของการออกแบบได้ อย่างไรก็ตามค่ะวิธีการนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Hyundai ทำรถ MPV หรูขนาดใหญ่อย่าง Hyundai Staria ก็มีการออกแบบที่เริ่มจากภายในห้องโดยสารก่อน จะทำการออกแบบภาพลักษณ์ภายนอกตามชื่อทีม Inside Out เช่นกัน โดยรวมแล้วนะคะ ภาพลักษณ์ของ Kona Electric นั้นก็เป็นอะไรที่เราเดากันได้ไม่ยาก ตัวรถมากับกระจังหน้าแบบปิด เพิ่มพอร์ตชาร์จแบตเตอรี่ทางด้านหน้า ใช้ล้อลวดลายต่างกันในขณะที่ส่วนอื่นๆนั้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จุดเด่นหลักๆ ก็ยังคงเป็นชุดไฟหน้าหลังแบบใหม่ที่ออกแบบเป็นแนวยาว ซึ่งฮุนไดนั้นเรียกว่า Seamless Horizon Lamp ส่วนความยาวตัวรถนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้น 175 มิลลิเมตร แล้วก็มีระยะฐานล้อยาวขึ้น 60 มิลลิเมตร ห้องโดยสารมีมาตรวัดดิจิทัลทรง Ultra Wide ขนาด 12.3 นิ้ว จับคู่กับจอทัชสกรีนขนาด 12.3 นิ้ว คันเกียร์ Shift by Wire ติดตั้งหลังพวงมาลัย ระบบปรับอากาศ Dual Zone ถาดชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย พอร์ต USB Type C ทุกตำแหน่ง และก็ชุดไฟ ambient สำหรับการสร้างบรรยากาศทั่วห้องโดยสาร แม้ว่าฮุนไดนั้นจะขออุบรายละเอียดเกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนเอาไว้นะคะ แต่ก็เป็นที่คาดเดากันได้ว่า Kona Electric นั้นน่าจะใช้ระบบขับเคลื่อนที่ใกล้เคียงกับ Kia Niro EV Generation ที่ 2 ซึ่งประกอบไปด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวหมุนล้อคู่หน้า เกียร์แบบ Single Speed แบตเตอรี่แพ็คชนิดลิเธียมโพลิเมอร์ความจุ 64.8 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง กำลังสูงสุดก็ประมาณ 201 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 25.9 กิโลกรัมต่อเมตร ความเร็วสูงสุดก็ 167 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จ 1 ครั้งค่ะ ก็ทำระยะทางได้ประมาณ 407 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน EPA ของสหรัฐ ไฮไลท์ของระบบ ADAS นะคะ ก็จะมีระบบ Navigation Based Smart Cruise Control หรือว่า NSCC ที่จะช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ทำงานร่วมกันกับระบบนำทางและก็ระบบ Highway Driving Assist หรือว่า HDA ใช้ความสามารถของเซ็นเซอร์ และก็ข้อมูลจากแผนที่ช่วยขับแบบอัตโนมัติเฉพาะบนไฮเวย์
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับช่วงแรกของรายการค่ะใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีนะคะก็รอติดตามได้เลยทุกช่วงต้นรายการของเราค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวมาพบกับเรากันต่อช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม BMW สุนทรียภาพแห่งการขับขี่ เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New MG ES Comfortable สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda
มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของทริปไดค่ะทริปไดสัปดาห์นี้ก็ยังคงอยู่กับพี่แหม่มเช่นเคยค่ะ แต่ว่าสัปดาห์นี้พี่แหม่มจะพาที่ใดนั้นไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
โอ้โห มาสวัสดีค่ะสำหรับคนที่ติดตามนะคะมาถึงช่วงทริปไดมาเจอกันกับค่าย BYD นะคะวันนี้ให้มาทั้งทดสอบการขับขี่แล้วก็พรีวิวนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ในสนามแข่งรถปทุมธานีสปีดเวย์และก็เจ้าที่อยู่ด้านข้างแบบนั่นคือตัวรุ่นของ BYD ถัง EV นั่นหมายความว่าใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนๆและคันที่อยู่ข้างหน้าคุณเป็นรถนำเข้ายังเป็นพวงมาลัยซ้ายนะแต่ที่เขาจะเอาเข้ามาขายเราจะอยู่ในคำว่าพวงมาลัยขวาเห็นไหมล่ะสัญลักษณ์ต่างๆก็ยังเป็นภาษาจีนอยู่เลยตัวนี้นะจ๊ะถ้าสังเกตได้รุ่นแต่ละรุ่นของ BYD เขาจะลิงก์มาจากราชวงศ์นะจ๊ะก็ลองดูว่ามีราชวงศ์ไหนกันบ้างตรงนี้อ่ะส่วนตัวนี้ตัวถัง EV ที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์หรือ SUV ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทรนด์ในประเทศไทยที่ตัวเลขหรือกราฟในการใช้ของคนไทยแล้วก็ความใช้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยคนไทยหันกลับมาใช้เรื่องรถอเนกประสงค์มากเลยเดี๋ยวมาดูตัวนี้ว่ามีความพิเศษอย่างไรเอาเท่าที่ข้อมูลแหม่มได้ก่อนนะจ๊ะตัวไฟเนี่ยแหม่มมองแล้วยังไงก็ต้องเป็นพวกกลุ่มของ LED นะคะแต่ตัวนี้นางมากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะด้านหน้าเนี่ยเขามาอยู่ที่มอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่180กิโลวัตต์ให้กำลังอยู่ที่241แรงม้า ส่วนด้านหลังมอเตอร์ไฟฟ้าหลังนะจ๊ะจะอยู่ที่200กิโลวัตต์แล้วก็ให้กำลังอยู่ที่268แรงม้าส่วนนิวตันเมตรทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าหน้าและหลังตัวละนะให้เท่ากันอยู่ที่350นิวตันเมตรนั่นหมายความว่ากำลังรวมทั้งหมดนะจ๊ะในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่380กิโลวัตต์แล้วให้กำลังอยู่ที่509แรงม้าส่วนนิวตันเมตรนั่นคือแรงบิดอยู่ที่700นิวตันเมตรซึ่งถือว่ากำลังค่อนข้างสูงนะคะทั้งแรงบิดแล้วก็ แรงม้าที่ให้มาค่อนข้างเยอะเลยส่วนด้านหน้านี่จะบอกว่าดีไซน์แน่นอนค่ะเป็นในส่วนของสไตล์ของ SUV ที่เรามองหา ส่วนขอบยางเจ้าตัวนี้ที่มีมานั่นคือขอบ21นิ้วนะคะแล้วก็ในส่วนของความสูงจากพื้นมาถึงตรงนี้ในตัวของตัวฐานรถอยู่ที่สูงมา178มิลลิเมตรนะจ๊ะส่วนภายในเนี่ยต้องบอกก่อนว่าด้านในเนี้ยจะเป็นในส่วนของทุกอย่างเป็นภาษาจีนหมดพวงมาลัยก็ด้านซ้ายด้วยนะจ๊ะไปเราเข้าไปดูกันเลย ถ้าถามว่าแผงประตูแหม่มถือว่าดีไซน์อันนี้ยังปกติสำหรับแหม่มนะส่วนเบาะที่กับเจ้าตัวนี้มันเป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีขีบดำนะคะพวงมาลัยนี่บอกได้เลยว่าปรับได้4ทิศแล้วก็ บันทึกได้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็สำหรับจอนะให้ขนาดใหญ่มาเลยสำหรับจอมาตรวัดอยู่ที่ขนาด 12.3 นิ้วส่วนจอทัชสกรีนจะอยู่ที่ 15.6 แล้วแม่เจ้านางสามารถหมุน แนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ อ่ะเรามาดูนะสำหรับคอนโซลตรงนี้ก็เป็นเรื่องของเกียร์นะคะ เป็นการเกียร์เหมือน stick ที่ขึ้นลงนะคะ คุณก็เลือกเอาเกียร์ถอยหลังหรือเกียร์ใดๆ ก็มีในส่วนของแขน ตรงนี้ข้อมูลยังไม่ได้ให้มาเยอะแยะมากมาย ส่วนการดีไซน์บอกได้เลยว่าตอนนี้เท่าที่มองดูมีความหรูหรากับรถ SUV แบบนี้ อ่ะด้านหลังนะคะต้องบอกว่ามันเป็นในส่วนของเหมือน VIP ค่ะสำหรับตรงจุดนี้นะแถวที่2นะคะ ตรงในส่วนของแอร์หรือเครื่องปรับอากาศตรงนี้เขามีตรงนี้มาให้ด้วยนะ ปรับเองจ้าตอนหลังแม่เจ้าอีกอย่างหนึ่งด้วยสำหรับแถว2เก้าอี้นางมีระบบนวดให้ด้วย แล้วก็ภายในห้องโดยสารตรงนี้นะคะ จะมีลำโพงถึง12ตำแหน่ง เรียกว่ามีให้คุณฟังได้โอ้โหโอ้โห มีที่นี่เสียบชาร์จอยู่ตรงนี้นะ ช่อง USB เดี๋ยวจะลองเดินไปด้านหลังให้ดูว่านั่งแล้วเป็นยังไง โอ้ยตอนเข้าก็ค่อนข้างลำบากอยู่นะ ส่วนขาชนเลยค่ะ ขาชนควรจะเป็นที่นั่งของเด็ก เด็กตัวเล็กๆ หรือไม่ก็ผู้ใหญ่ที่ตัวเล็กๆนะคะ ตรงนี้มันชิดเลยชิดเลย ส่วนด้านท้ายที่คุณจะเก็บสัมภาระมันถือว่าถ้าคุณพับเบาะคุณจะได้เนื้อที่ เพราะมีแถว3นะคะ ตรงนี้มีแถว3ก็วิธีพับก็แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คุณจะได้เนื้อที่ที่กว้างขึ้นในส่วนของการวางสัมภาระหรือจะเก็บสัมภาระใด ๆนะคะ ก็ตรงนี้ ก็เป็นที่เก็บอุปกรณ์แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ชาร์จ อุปกรณ์ที่ช่วยเหลือเบื้องต้นเรื่องของการวัด ยางลมแม่แรง นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับในสนามตาม station หรือสถานีที่เขา รอเราอยู่นะจ๊ะ เรามาดูสำหรับภายในของเจ้าถัง EV นะ หน้าจออันนี้ instructor ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อปุ๋ยครับ
คุณปุ๋ยนะคะ
ครับผม
พี่ปุ๋ยจอนี่เท่ากันหมดไหม
เท่ากันหมด
ขนาด ซึ่งตอนนี้เราจะเล่นอะไรกันค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวนำเข้าแล้วเป็นภาษาจีน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
แอบงงทั้งคู่เลยเนาะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็เอาสเปคคร่าวๆกันก่อนแล้วกันครับ
พูดมาเนี่ยอยากจะแนะนำอะไรในส่วนนี้
ก็ตัวถังนะครับเป็น Dual Motor ครับก็คือเหมือนเป็น All Wheel Drive ขับเคลื่อน4ล้อนะครับมอเตอร์หน้ามอเตอร์หลังนะครับ
ค่ะ
แรงบิด700ครับ
ค่ะ
แรงม้า509
ค่ะ
509แรงม้านะครับผม0 ถึง 100อยู่ที่ 4.4 ครับตามสเปคที่ติดหลังรถเลย
10.4
4.4
4.4วิ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลองในเรื่องของ on road ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูว่าใน station 3 station ที่เรามีครับเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่าฮะ
โหมดมี 3โหมดเหมือนเดิมเลยครับ Eco ใช่ครับ
หรือ เหมือนเดิมทุกอย่าง
Eco Normal Sport ครับ
อ๋อ คือสเปคเหมือนกับ Atto 3 เลย
ใช่คล้ายๆกันครับ
นอกนั้นเราก็ยังไม่มีอะไรเนาะ
ใช่
ทั้งคู่ค่ะคุณผู้ชม
อันจะเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่ครับต้อง
ซ้ายด้วยแหละ
รอนิดนึง จะเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่
ต้ องอย่าประมาทค่ะเพราะว่าเรื่องของการกะขนาดเนี่ย ขอแนะนำนะสำหรับใครที่เผื่อได้ทดลองขับหรืออะไรแล้วเป็นพวงมาลัยซ้ายอ่ะ มันจะผิดทิศทางกับบ้านเรา
ใช่
ในที่เวลาเรานั่งฝั่งนู้นแล้วเรา control รถอ่ะมันจะเป๊ะ แต่ตรงนี้แหม่มต้องบอกว่าโอเคแหม่มได้ประสบการณ์แล้วขับที่ต่างประเทศค่อนข้างหลายทริปแล้วเป็นพวงมาลัยซ้ายแล้วก็ การกะก็ยังบอกว่ามันไม่ได้ขับทุกวันเพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มความปลอดภัยความไม่ประมาทความเร็วไม่ต้องเยอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเรากะ
ใช่
ขนาดบน side lane ผิดมันเกิดเหตุได้
ใช่
อันนี้ขอให้พวกเราทุกคนเข้าใจได้ด้วยตรงกัน เพราะวันนี้ถ้าทางตรงอะแหม่มเหยียบแต่ถ้าโค้งเคิร์งเนี่ยอาจ
อ่า เดี๋ยวลองดู
จะไม่ใช้ความเร็วมากเพราะว่าด้วยพวงมาลัยซ้ายกลัวเรื่องของการกะบนเลน
ครับ
บนถนนผิดพลาด
สถานีแรกนะคะ นั่นคือการทดสอบเรื่องของอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ตัวเลขที่เคลมเข้ามาให้เราอยู่ที่ 4.4 วินาที แต่ที่ทำไปได้ประมาณ 5.1 ก็ถือว่าใกล้เคียงนะคะ
ขวาครับ ซ้าย
ติดตัวเองอะติดไซส์รถไทย
โอเคเดี๋ยวเราไปจอด station ที่2ครับ station ที่2เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ handling ครับ
โอเคค่ะ
สำหรับจุดนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องของทางโค้งไปโค้งมา ก็เรียกว่า SUV ตัวถัง EV ตัวนี้เอาอยู่ค่ะ เรียกว่าสามารถควบคุมพวงมาลัยได้อย่างง่ายดาย
เบรกนิดนึงแล้วก็เลี้ยวเข้าไปครับ
เอาให้เบรกก่อน
ครับผมแล้วก็เลี้ยวเข้าประตู
กะจะฟาดเข้าไปเลยก็ไม่เนี่ย
จะเป็นโค้งแคบครับแล้วก็เข้าประตูไพลอนเหมือนเดิมครับชะลอความเร็วแล้วก็เป็น S ใช่ครับ
คนที่ถือธงใช่ไหม ไปเลยนะ
ครับผม ไปเลยปล่อยไหลไปเลยครับให้สังเกตพวงมาลัยครับ
อืม
มันมีความคม
คมคม
แล้วก็การ control รถ มันมาตามมือตามเท้าได้เลย
ใช่
สำหรับที่เป็น SUV อย่างนี้นะครับ
ถือว่าได้แล้วเนี่ย
ใช่
ไม่หรอกด้วยไฟฟ้าด้วย มันแรงแรงไอ้นี่ดีอะแรงขึ้นเลยอะ
แต่ที่แปลกคือมันเป็นรถสูง
อ่า
แต่ไม่โค้งเยอะ
ใช่ใช่
แล้วเลี้ยวอย่างนี้ได้คมมากถือว่า ขับสนุก
สำหรับรถ SUV นะ
ใช่ เราไปจอดรอนะครับที่สัญญาณธงแดงได้เลย เข้า station ที่3ครับเป็น suspension นะครับดูในเรื่องของระบบช่วงล่างครับ
โอเค
ครับ ความเร็วระดับนี้ได้เลยไหลๆไปเลยครับ
โอเค
มาถึงจุดตรงนี้ที่ทดสอบในส่วนของช่วงล่างเขาทำสถานีให้เราเหมือนทางขรุขระตรงนี้ต้องบอกนิดนึงมันมีเรื่องของการตึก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 กระด้างกระด้างนิดนึงนะ
ทีนี้ก็วิ่งตามแนวไพลอนไปได้เลยครับ เป็น move test ครับความเร็วไม่เกิน60ครับไปได้เลย
ต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่ครับต่อเนื่องเลยครับ
เรามาต่อตรงจุดในส่วนสถานีเรียกว่าหักหลบกระทันหันด้วยไซส์ขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะก็บอกว่าควบคุมได้ง่ายค่ะถือว่ายังเอาอยู่เลย โดยรวมนะคะสำหรับถัง EV ของ BYD เจ้าตัวนี้เป็น SUV เรียกว่าเป็นพลังงานไฟฟ้าล้วนๆน่าสนใจทีเดียวเรารอกันก่อนนะจ๊ะที่ตัวพวงมาลัยขวาและก็เป็นรุ่นสเปคที่จะมาขายในเมืองไทยจะมาเมื่อไหร่รอติดตามกันเลยจ้า
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปไดในสัปดาห์นี้ยังไงสัปดาห์หน้าก็อย่าลืมมาติดตามช่วงทริปไดดีๆแบบนี้กันต่อค่ะ
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวสารงาน
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ผ้าเบรกเบนดิก BMW สุนทรียภาพแห่งการขับขี่
ค่ะก็มาต่อกันนะคะในช่วงของ Motor News ค่ะ
Motor News สัปดาห์นี้นะคะก็รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆค่ะของรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเอามาอัปเดตคุณผู้ชมกันเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันได้เลยค่ะ
ซูซูกิสานต่อโครงการ Suzuki Carry Barber Truck เดินหน้ากิจกรรมเพื่อสังคมไทยปีที่ 2 ภายใต้โครงการ Suzuki Cause We Care ในปี 2515 ที่ผ่านมา Suzuki ได้ร่วมมือกับทางผู้ประกอบการในการนำรถกระบะอเนกประสงค์ Suzuki Carry มาดัดแปลงเป็นร้านตัดผมเคลื่อนที่ เพื่อนำไปร่วมกิจกรรม CSR Suzuki Carry Barber Truck ให้บริการตัดผมแก่ผู้ด้อยโอกาสทางสังคมยังสถานที่ต่างๆ ใน 4 ภูมิภาคทั่วประเทศไทย เพื่อตอบแทนสังคมไทยยั่งยืนผ่านผลิตภัณฑ์อย่าง Suzuki Carry โดยจะไม่ถูกจดจำในฐานะ food truck ธุรกิจติดล้อเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่จะกลายเป็น good truck รถกระบะอเนกประสงค์ซึ่งพร้อมจะเคียงข้างทุกเส้นทางฝัน เสมือนดั่ง partner คู่ใจ ปอร์เช่เปิดปอร์เช่สตูดิโอสยามพารากอน สไตล์ Contemporary Boutique ภายใต้แนวคิด Destination Porsche รูปแบบการจำหน่ายสินค้าใจกลางเมือง ที่มุ่งเน้นการสร้างประสบการณ์ และความประทับใจต่อแบรนด์ โดยมีสถานที่ตั้งบริเวณใจกลางเมือง เพื่อความสะดวกสบายของผู้เข้าเยี่ยมชม บริษัทฮุนไดโมบิลิตี้ประเทศไทยจำกัด ประกาศความร่วมมือกับบริษัทโซจิตออโตโมทีฟกรุ๊ปประเทศไทย จำกัด เปิดโชว์รูมแห่งใหม่ฮุนไดปทุมวัน ซึ่งตั้งอยู่บนถนนพระราม1พื้นที่เกือบ 300 ตารางเมตร โดยได้รับการออกแบบให้มีความเพียบพร้อม ต่อการรองรับและการให้บริการลูกค้า มีพื้นที่สำหรับจัดแสดงรถยนต์ที่หรูหราทันสมัย งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 สร้างสถิติค่ายรถยนต์ รถจักรยานยนต์ อุปกรณ์เกี่ยวเนื่องร่วมจองพื้นที่เต็มภายใน 29 นาที โดยบูธแสดงรถยนต์มีพื้นที่ใหญ่กว่าปีที่แล้ว ถูกจองหมดพื้นที่เต็มภายใน 29 นาที ส่วนพื้นที่แสดงรถจักรยานยนต์ถูกจองไป 95% ในเวลา 35 นาที ขณะที่พื้นที่แสดงอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องก็เกือบเต็มแล้วเช่นกัน พบกับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 ภายใต้แนวคิด ยานยนต์ ความหมายที่มากกว่า ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี วันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 11 ธันวาคม 2566 มูลนิธิลมหายใจไร้มลทิน จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ค่ายลมหายใจไร้มลทิน รุ่นที่ 11 เพื่อรณรงค์เสริมสร้างค่านิยมแห่งความซื่อสัตย์สุจริต แก่เด็กและเยาวชน สร้างเครือข่ายเป็นแกนนำในการรณรงค์ เสริมสร้างค่านิยมในการทำความดี ป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน โดยมีเด็กและเยาวชนระดับมัธยมศึกษา เครือข่ายเด็กและเยาวชนทั่วไป สมาชิกชมรมลมหายใจไร้มลทิน ร่วมกิจกรรมรวมทั้งสิ้น 70 คน BMW เปิดตัว BMW M3 CS และ BMW M3 Competition M xDrive Touring BMW M3 CS ใหม่ ด้วยโครงสร้างน้ำหนักเบาจากชิ้นส่วนคาร์บอนไฟเบอร์หลายชิ้น ที่นำมาใช้ในการออกแบบ ไฟหน้า BMW Laser Light ส่องสว่างเป็นสีเหลือง พร้อมชุดเบรก M Compound Brake ล้ออัลลอย M น้ำหนักเบาขนาด 19 นิ้วสำหรับล้อหน้าและขนาด 20 นิ้วในล้อหลัง มาพร้อมยางสำหรับสนามแข่ง ภายในห้องโดยสารดีไซน์แบบรถสปอร์ต เครื่องยนต์ 6 สูบ ขนาด 3 ลิตร พร้อมเทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ ส่งกำลัง 551 แรงม้า BMW M3 Competition M xDrive Touring ใหม่ ชุดตกแต่งภายนอก M Carbon ระบบไฟหน้า BMW Laser Light ดำ ภายนอกตกแต่งด้วยชุดแต่ง M ห้องโดยสารใหม่ ตกแต่งในดีไซน์ M ด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ เครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ เทคโนโลยี BMW M Twin Power Turbo พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ ส่งกำลังสูงสุด 510 แรงม้า ยามาฮ่าชวนชาวยามาฮ่าคลับแกรนด์ฟิลาโนและสื่อมวลชนจำนวน 35 คัน ขับขี่ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโนร่วมมอบเงินสมทบทุนและสิ่งของอุปโภคบริโภค อุปกรณ์กีฬา พร้อมสิ่งของจำเป็นสำหรับเด็ก รวมมูลค่า 15,000 บาท ให้กับมูลนิธิบ้านนกขมิ้น เพื่อช่วยเหลือเด็กเร่ร่อนและเด็กยากไร้ สมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 พร้อมสรุปผลกิจกรรมของสมาคมในช่วง1ปีที่ผ่านมา โดยได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากสมาชิกสมาคม และองค์กรภายนอกเป็นอย่างดี ทั้งการอบรม สัมมนาให้ความรู้กับสมาชิก และประชาชนทั่วไป รวมถึงการมอบสวัสดิการต่างๆ ให้กับสมาชิก ทั้งการตรวจสุขภาพประจำปี การมอบทุนการศึกษาบุตรธิดา การจัดทำประกันอุบัติเหตุ และการมอบเงินช่วยเหลือให้กับสมาชิก
ค่ะก็มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะในช่วงของท้ายรายการแล้วค่ะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปค่ะสามารถติดตามรายการได้ทาง
ค่ะ 3ช่องทางเช่นเคยค่ะตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ